เชิญ
ขอขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ ครับเอ่อเมื่อกี้ที่ฟังเอ่อพระอาจารย์สาธยายเกี่ยวกับว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย เร็วกว่าความเร็วของเทวดานะฮะ
อืม
เอ่อกับผม ไม่สามารถเข้าใจได้
อืม
ขอพระอาจารย์เอ่อเมตตาอธิบายขยายความอีกได้ไหมครับ
นะฮะ
ว่าทำไมชีวิตมนุษย์ถึงสั้นกว่าความเร็วของเทวดานะ ใช่ไม่ไม่คือกระผมไม่ ไม่สามารถเข้าใจได้โดยโดยโดยความรู้สึกณปัจจุบันนี้นะครับว่าเป็นไปได้อย่างไรนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ขอพระอาจารย์ทรงเมตตาด้วยครับ
ก็ มันก็คงแค่นี้แหละ <laughs> อาศัยว่า ว่าเอ่อค่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แค่ตอนนี้เราก็อาจจะเข้าใจแค่ เอ่อความรู้สึกว่า อะไรที่ที่เรารู้สึกว่าเร็ว แล้วมันยังมีเร็วกว่าเร็วกว่า นะ แล้วชีวิตเนี่ยเร็วกว่าทั้งหมด แต่โยมคิดดูว่าไอ้ที่เราเห็นว่าเร็วคือนายขมังธนูเนี่ยนะใช่ไหม
ครับ
คนที่จับลูกศรเนี่ย แล้วพอเทียบไป ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าช้า
ครับ
ซึ่งการรู้สึกว่าช้าแต่มันเร็ว
ครับ
อ่ามันเร็วกว่าที่เราเห็นว่าโอ้เร็วแต่จริงๆนะช้า
ครับครับอันนี้พอเข้าใจได้ครับ
ใช่ไหม อ่า ดังนั้นพอมาชีวิตเนี่ยเราโอ้ยังไม่ตายสักที นึกว่าช้าแต่โอ้โหจริงๆอะเร็ว นะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ย
ครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ผมไม่สามารถตามได้ทันเลยครับว่าจะเข้าใจได้อย่างไร
ใช่ นะ อ่า
พอพอจะมีพระสูตรรองรับการขยายความตรงนี้อีกหรือเปล่าครับ
ยังยังไม่ยังไม่เจอยังไม่เจอที่มาขยายอะไรตรงนี้อีก
ยังไม่เจอใช่ไหม ครับ
แต่แต่ถ้าไม่มีเทวดาเนี่ยเราเราอาจจะรู้สึกได้ อ่าอย่างสมมุติถ้าโยมลองเทียบแค่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้น
ครับ
เพราะว่า เอ่อการที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งมันก็นานเนาะ
ครับใช่ครับ
นาน ช้าดวงอาทิตย์อู้ กว่าจะไป กว่าจะเคลื่อนแต่จริงๆมันเร็วกว่าความเร็วที่จับปั๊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 บเราเห็นนี่อีกนะ
ครับ
ดังนั้นก็เท่ากับความเร็วที่โยมจับลูกธนูเนี่ยที่มาทั้งสี่ทิศเนี่ย
ครับ
โยมลองวัดสิมันกี่เมตรต่อวินาที
ครับ
มันไม่เท่าไหร่เองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอ่ะมันไม่เท่าไหร่เอง
อันนี้พอเข้าใจได้ครับที่บอกว่าสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีเนี่ยก็เป็นความเร็วมากแล้วถ้าจับได้นี่ถือว่าเร็วกว่าสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีนะครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่ อันนี้ความเลย ไม่ไอไอไอคนที่จับเนี่ยช้ากว่าช้ากว่าสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีใช่ไหม เพราะสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีคือคือโลกเนี่ยใช่ไหมดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันเร็วกว่าไอ้คนที่จับ
ครับ
ลูกธนูไง ไอ้คนที่จับลูกธนูเนี่ยน้อย
ครับ อ๋ออย่างน้อยครับครับ
ไอ้ที่เราเห็นว่าเร็วเนี่ยยังไม่เร็ว ไอ้เนี่ย เร็วกว่าแต่ความที่เร็วกว่าเราจะรู้สึกว่าช้ากว่าใช่ไหมเพราะโอ้โหกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นกว่าจะตกอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ครับ
ส่วนเทวดาเนี่ยผู้เจ้าคงจะพูดธรรมะนี้เผื่อเทวดาไว้ด้วย
ครับ
เราตรงนี้อาจจะมองมุมนี้ไม่ออกแต่เทวดาฟังแล้วอาจจะเก็ต บอกโอ้โหเราเหาะเร็วขนาดนี้เว้ยเนี่ยชีวิตนะเร็วกว่าใช่ไหม
ครับ
เพื่อเตือนเทวดาอย่าประมาทนะชีวิตเนี่ยสั้นนะใช่ไหม เธอเห็นว่าเหาะไปโน่นไปนี่เร็วปูดปาดอย่างเงี้ยนะแป๊บเดียวตาย นะอ่าเนี่ย
ครับ
เท่ากับผู้เจ้าเตือนเทวดาด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็มาตบท้ายว่าชีวิตเนี่ย <coughs> นะ
ครับ
เร็วกว่านั้นอีกนะอ่า
เหมือนเป็นภาวะมายาอะไรบอกไม่ถูกนะครับ ฟังฟังดูแล้วมันเป็นมายาอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ฟังสิ่งที่คิดอย่าเพิ่งเชื่อว่าใช่
ใช่ อืม
เพราะว่ามีสิ่งอื่นอีกที่เราไม่รู้จริงนะฮะ
ใช่ ใช่
ส่วนพระองค์นะรู้จริงทุกอย่างนะฮะ
ใช่
ท่านก็สามารถอธิบาย
ใช่แล้วทีนี้ชีวิตเนี่ยโยมรู้สึกว่านานไหม
นานครับ
นานนะ ร้อยปีเนี่ยเราว่านานนะแต่พระเจ้าบอกแป๊บอืมต้องกลับไปคิดแล้วมันแป๊บยังไงวะเนี่ย นะอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าอาจจะทิ้งไว้ให้โยมใคร่ครวญนะ
ครับครับ
เอ อว่ามันแป๊บยังไงใช่ป่ะเออมันก็ต้องเอาไปใคร่ครวญนะ
ครับ
อือฮึ
ขออนุญาตนะคะพระอาจารย์
อืม
ที่ตรงนี้ที่ว่าแป๊บเนี่ยมันจะเป็นนามธรรมหรือเปล่าคะ ความเกิดของนามธรรมเปล่าคะ
อ่าฮะ
เป็นวิญญาณเนี่ยค่ะที่มันเร็วอ่ะเป็นความเกิดของนามธรรม
เออโยมเขาอันนั้นนะเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเห็นนะ
ค่ะเพราะมันเร็วมากเลยค่ะเพราะว่า
เออ
ขณะหนึ่งขณะหนึ่งนี่เร็วมากค่ะเพราะว่า
เพราะว่าชีวิตเนี่ย มันอยู่ที่ขันเนี่ย
ค่ะ
ขันไหนที่มันไม่เคยปล่อย
ค่ะก็วิญญาณค่ะ
วิญญาณอ่าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นั้นชีวิตโยมที่ที่สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเนี่ยที่สำคัญตนผิดเนี่ยในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันสำคัญตัว
วิญญาณค่ะ
วิญญาณ เด่นที่สุดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะรูปมันก็ยังปล่อยบ้างใช่ไหม
ค่ะปล่อยค่ะ
อ่านั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็หลุดไปคิดนะมันปล่อยรูปแล้วนะขณะนั้นเนี่ยแต่มันเคยปล่อยวิญญาณไหม
ค่ะปล่อยค่ะ ไม่ปล่อยเลยค่ะ
ไม่เคย วิญญาณเป็นอันเดียวที่ไม่เคยปล่อย
ค่ะ
เท่ากับว่าชีวิตเนี่ย คือตัวนี้
ค่ะนิดเดียวจริงค่ะ
ใช่ไหม เวลาเวลาตายเนี่ยดูสิว่าพุทธเจ้าจะบอกว่ากายแตกทำลาย
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตแตกทำลายเห็นนะ
ค่ะค่ะมันมีสองช่วง
อ่าเป็นสองช่วงนะ
ค่ะ
กายยังไม่ใช่ชีวิตนะ
ค่ะ
กายเป็นแค่ธาตุธาตุหนึ่งนะแต่ชีวิตยังไม่ปล่อยนะอ่าแล้วชีวิตแตกทำลายนี่อีกแก๊กหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ฉะนั้น ชีวิตเนี่ยก็สำหรับสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นก็จะหมายถึงวิญญาณ
ค่ะ
หรือจิต
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ครับ
ใช่
ดังนั้นการที่ จิต เกิดตายเนี่ยเร็วไหม
เร็วค่ะเร็ว
เร็ว
เร็ว
โอ้โห
โห
ไม่มีอะไรประมาณได้เลยค่ะ
สี่ร้อยเมตรต่อวินาทีนี่กระจิ๋ว
ค่ะ <chuckles> แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ
นะ ใช่ไหม
แป๊บเดียวดับแป๊บเดียว
อ่า
ครับเป็นเป็นไปได้ไหม
ดับค่ะ
นี่นี่นี่มันต้องปฏิบุตรฉาวินิตาเห็นประโยชน์นะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแค่ชั่วระยะเวลาแป๊บเดียวคนนี้คิดออกแล้ว เห็นไหมแต่คนนี้ยังคิดไม่ออกนะ
ครับ
อ่า
อ่าครับ
อาตมาก็คิดไม่ออก
<laughs> ครับ ครับก็มี
แม่ทิดโก้ที่คิดออกอ่ะ นะ อ่า พุทธเจ้าจึงบอกเป็นบริษัทที่เลิศเห็นนะการมาประชุมกันมั่วสุมกันเนี่ยซึ่งอัฏฐะโดยอัฏฐะซึ่งพยัญชนะโดยพยัญชนะเธอจะจัดเป็นบริษัทที่เลิศนะก็เรียกว่าเป็นพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาเห็นนะ
ครับ ครับผมเคยอ่าน ในพระไตรปิฎกนะฮะผมจำข้อไม่ได้นะที่
อืม อ่าฮะ
พูดเกี่ยวกับขณะจิตนะครับ
อ่าฮะ
นะใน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 วรรคต้นๆที่ที่เข้าไป
อ่าฮะ
search ใน
อ่าฮะ
ในในใน ในในเว็บ
อีไต ในเว็บอื่น
ในในอีติปิฎกะนะครับตรงนั้นนะครับ
อ่าฮะอ่า แล้วไง
จะสองสองบรรทัดแรกนะครับจะกล่าวถึงขณะจิต
อ่าฮะ
แล้วก็ได้กล่าวพูดถึงว่า ขณะจิต นะครับเกิดขึ้นนะ แล้วก็ ดับไปอย่างเร็วพลันนะฮะ เหมือนกับชีวิตชีวิตของ ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม
จะเกิดขึ้นณ ขณะจิตในปัจจุบันนะฮะ
อืม
และขณะจิตในอดีตก็ไม่ใช่ชีวิตนะฮะ ขณะจิตที่อยู่ในอนาคตก็ไม่ใช่ชีวิต นะฮะ ชีวิตจะเป็นขณะจิตปัจจุบันเท่านั้นแล้วขณะจิตปัจจุบันเนี่ย
อืม
ดับไปอย่างเร็วพลัน นะยิ่งกว่าสายฟ้าแลบเลยนะฮะ
อืม อืม
ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ หรือเปล่าครับที่ความเร็วของชีวิต
แน่ตรงนี้มันก็มันก็รู้ได้ด้วยตัวเองแต่ละคนอยู่แล้วขณะจิตที่จิตโยมเปลี่ยนอ่ะแป๊บ
ครับ ครับ
แป๊บนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยเปลี่ยนแป๊บทันไหม
ครับไม่ทันไม่ทันครับ
ไม่ทัน ก็เนี่ยแหละแค่ไม่ทันตรงเนี้ยแหละใช่ไหมมันก็รู้แล้วว่าเร็วกว่าสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีใช่ป่ะ
ครับ ครับ
มันเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยววินาทีมันแป๊บเดียวอ่ะใช่ไหม โยมนึกถึงดวงอาทิตย์เนี่ย ไปถึงเลยทีอ่านึกถึงที่ไหนก็ถึงเลยทันที
ครับ
เวลาพุทธเจ้าไปที่ไหนก็เหยียดแขนคู่แขน นะ
ครับ
ทีเดียว นี่คิดง่ายๆคิดง่ายๆอย่าไปคิดเยอะ
ครับ
อ่าอย่าไปคิดเยอะคิดแค่เนี้ยจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อชีวิตเนี่ย
ครับ
มันเร็วมันนิดเดียว นะอ่าอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าสมมุติว่าแค่โยมจิตโยมหลุดไปปุ๊บแล้วเกิดโยมตายทันที อ่ะก็ไปแล้วใช่ไหม อ่ะตรงนั้นก็เป็นที่ตั้งอาศัยอัตภาพใหม่ต่อไปแล้วอย่างเงี้ย นั้นมันแป๊บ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 เกิดดับตลอด
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเร็วมากนะประมาณไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม เร็วมากเร็วมาก
เผลอแป๊บเดียวสติหลุด
ชีวิตเนี่ย
ไปแล้วนะฮะไปชีวิตไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้นะฮะ
อืม ใช่ใช่
ไปเกิดที่ไหนแล้วไม่รู้นะ
ใช่ นะ
ครับก็
เอออันนี้ชัดนะโอ้โยมนี่วันนี้ วันนี้เหรียญกล้าหาญเลยเหรียญยกมอบ
แต่แต่ส่วนมากส่วนมากคนจะมองมองแต่รูปกายนะคะพระอาจารย์คือมองรูปกายนี่ว่ามันมันยาวนาน
<laughs> ต้องมอบโล่ให้เลย อ่าฮะ เออม มองไม่ถึงใจ
ค่ะคือคือไม่ได้มองถึงตัวตัวความคิดตัวตัววิญญาณตัวนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเราจะมองเห็นว่าขนาดเรานั่งสมาธิแล้วเรามองเนี้ยก็ยังไม่ทันนะคะพระอาจารย์
ใช่
จะเร็วมากเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับก็ถึงบอกว่าโหอะไรที่เร็วมากเราก็บอกว่า
ใช่ ใช่ ใช
ชีวิตมันนิด่เดียวจริงถ้าขณะนั้นถ้าเราดับไปปุ๊บขณะเรากำลังคิดอกุศลมันก็ไปอบายอยู่แล้ว
ใช่ อืม ใช่
ไม่ไม่
นะแป๊บเดียว
ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียว อืม ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ